สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k.Diy ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดอีกแล้วนะครับ เนื้อเรื่องของเกมนี้ก็จะประมาณว่าเราต้องตามล่าหากุญแจเพื่อที่ออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเราต้องแก้ puzzle นะครับผมยังไม่รู้นะว่าเกมนี้มันจะน่ากลัวแค่ไหน แต่ว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์กันว่ามันน่ากลัวมากเลยนะครับผมไปดูจากช่องอื่นมานะ ผมก็เลยอยากเล่นดูนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย โอเค ลืมตาขึ้นมาปรับความหนืดก่อนนิดนึง โอเค ได้เวลาแล้ว มันจะน่ากลัวแค่ไหนวะ เกมผีมือถือนี่มันต้องผมแล้วป้า ตรงนี้มีที่ไปด้วยนะ ห้องนี้ห้องอะไรนะ เป็นห้องน้ำที่แบบว่าไม่มีอะไรเลย เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห ไส้อั่ว สดสดร้อนๆด้วย ขี้ไม่ลาด ใครวะเนี่ยให้ตายดิ้นดิพระเจ้า โอ้โห แล้วอยู่ได้ไงเนี่ย แล้วจะมาใช้บริการครั้งต่อไปมันจะใช้ยังไงวะ ห้องนี้ เป็นห้องที่แบบว่าใต้หลังคาปะเนี่ย ดูก่อนครับว่าแม่งมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เราสามารถนั่งยองๆได้นะ ผมสามารถหลบแถวนี้ได้ปะเนี่ย ตรงนี้มันสามารถมุดไปได้แล้วนะ โอเค เรามาดูกันก่อนว่าตรงนี้เนี่ยในบ้านเนี่ย มันมีอะไรที่ผมสามารถแก้ puzzle ได้ปะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ ใยแมงมุมปะเนี่ย โอ้เป็นก้อนเลยครับ ที่นี่ไม่มีอะไรแล้วนะ ดูจากทรงแล้ว หรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกนั่น ลองดูกัน เปิดประตูเข้าให้ เอ๊ะ ทำไมในบ้านมันเงียบๆนะ เอ้ย กุญแจดอกใหญ่เลยอ่ะ ได้แล้วกุญแจดอกหนึ่ง แล้วไงต่อ ดอกต่อไปอยู่ไหนนะ ทำไมบรรยากาศที่นี่มันเงียบจังเลยวะ บรรยากาศเหมือนอีตัวโรคจิตนั่นมันอยู่ข้างล่างเลยวะ ห้องนี้มีกุญแจปะวะ มีอะไรที่สามารถเปิดได้ปะเนี่ย มีพลั่วตรงนี้ด้วยครับ แล้วมันใช้ทิ่มแทงหรือเปล่าเนี่ย เชี่ย เชี่ย เฮ้ย เฮียแล้ว โห เร็วจัด เร็วจัด ไอ้บ้าเอ้ย ไปไหนดีวะ มึงมาปะ อุ้ย มองซ้ายมองขวาก่อนแม่ง วิ่งเร็วจัด มาปะวะ My God พระเจ้ายอด มันจอดมากเลยเว้ย เชี่ยแล้ว จะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงดูดิ โคตรวิ่งเร็วเลยอะ โถ่พระเจ้า เหี้ยแล้ว เอ้ย กุญแจเต็มแล้ววะ เดี๋ยวประตูทางออกมันอยู่ที่ไหนนะ มันถือกุญแจได้แค่อันเดียวเองสินะ เชี่ยแล้ว แม่งเฮ้ย เชี่ยเฮ้ย เชี่ย เชี่ยมาก เฮ้ย เริ่มใหม่เลยเหรอ ตายเถอะ ห้องนี้เข้าไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย เชี่ย ไหนวะ เชี่ย วิ่งสิ โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว วิ่งไปเลย กุญแจเป็นยังไงไม่รู้แล้ว หนีก่อน มึงวิ่งเร็วเกินไปเปล่าป้า มึงเป็นบ้าปะเนี่ย ยายสปีดของแท้ วิ่ง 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 โอ้ย ถ้าจะมีความเร็วสูงขนาดนี้นะ ไปแข่งวิ่งมาราธอนเถอะ คงไปไหนแล้ววะ โอ้โห ไส้อั่ว สดๆ ร้อนๆ โห แล้วดูห้อง แล้วแม่งไปไหนแล้ว ฮะ อีป้า ไปไหนวะ กูออกไปแล้ว วิ่งเลย ข้างนอกบ้านนี่หว่า ว่าแต่ข้างนอกเนี่ย มีอะไรให้ใช้ปะเนี่ย เอ๊ะ ว่าแต่ประตูบ้านอยู่ไหนนะ ประตูบ้านแห่งนี้อะนะ อยากออกไปแล้ว ฝั่งนู้นนี่ เอ้ย นี่ไง ประตูบ้านอยู่นี้ครับ ก็คือเราต้องตามล่าหากุญแจทั้งหมดสี่ดอกเลยนะ โอ้โห สี่ดอกเลยดิ ให้ตายเถอะพระเจ้า แล้วมันวิ่งเร็วขนาดนี้ด้วยนะ นี่ไม่สามารถเปิดได้นะเว้ย กราฟิกสวยจัด โถพระเจ้า อย่าบอกนะ ว่าฉันต้องเข้าไปในบ้านนั้นอีกแล้ว ให้ตายเถอะซาร่า ฝันร้ายครั้งนี้ มันหนักซะเหลือเกิน และมันจ้าซะเหลือเกินด้วย ตัวนี้คืออะไรนะ ป้ายโฆษณา บ้าอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่แล้ว ฉันจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในบ้านนั่นเพื่อที่จะไปหากุญแจ ออกไปจากบ้านหลังนี้ แต่คุณอย่าคิดว่ามันง่าย เชี่ยแล้วไง ไอ้เหี้ยมี ability สูงด้วยเว้ย มาทีเนี่ย โอ้โหสะดุดเลย วิ่งยังไงล่ะทีนี้ ตามกูอยู่แน่เลย ว้าวเหี้ย เหี้ยมาก ไปกอด วิ่ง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  โอ้ my god เข้าบ้านแล้วแน่ๆ เอ๊ะทำไมกุญแจมันหายากจังเลยนะ โถพระเจ้า เดี๋ยวประตูทางเข้าบ้านมันอยู่ฝั่งนี้เหรอ คนบ้าอะไรว่าสร้างประตูทางเข้าบ้านแบบว่ามึงปิดตรงนั้นแล้วมึงก็ให้ออกมาตรงนี้แทน บ้าปะเนี่ย ฮะ อะไรวะ มันจ้าซะเหลือเกิน ผมไม่มีทางเลือก ผมมีทางเดียว คือต้องเข้าไปในบ้านนั่น แต่เจ้าบ้านั่น มันน่าจะยังอยู่ที่นี่ เชี่ยมาก เชี่ยมาแล้วไง มาแล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยมาก เชี่ยมากแม่ มาแล้ว วิ่งเลย มาวะ เอ๊ะกุญแจที่เราเห็นก่อนหน้านั่น อยู่ไหนนะ กุญแจไม่หาไม่เจอเลยเว้ย โอ้โห ถ้าดูสภาพ ถ้ามึงจะทำบ้านอย่างนี้นะ มีห้องใต้ดินด้วยเว้ย โอ้โห โอ้ my god ถ้ามึงมานี่ตายอย่างเดียวเนี่ย โธ่ โอ้พระเจ้า ให้ตายเถอะ มาขนาดนี้แล้ว ยังไม่เจอกุญแจสักดอกเลยเนี่ย ทำไมไม่หายากจัง ห้องอะไรวะ โอ้โห ถามจริง กุญแจดอกสักดอกไม่มีเลยครับ แล้วผมต้องวิ่งอ้อมกลับขึ้นไปข้างบนนั่น ให้ตายเถอะ ไม่มีกุญแจแล้วจริงดิ บ้ามาก คุณยายสปีดว่ะ เอ้ยโหลดผี มันอยู่แถวนี้แน่เลยอะ ability สูงขนาดนี้ ผมว่านะมันอยู่ที่นี่แน่ เป็นไงเป็นการแล้วเว้ย เอ้า อย่าบอกว่าขึ้นไม่ได้ ติดอะไรวะ ฮะ ติดอะไรก่อน ติดอะไรแล้ว เฮ้ย แวบๆวะ เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ ไม่กอดติดแล้ว โถ่เอ้ย โอเคนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ จะเป็นเกมอะไร อย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนครับ ไม่ไหวจริงๆครับ ยากมากนะครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ